สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เลาะไปทัวร์นะครับ ก็มีพัสดุมาส่งนะครับนี่ นี่นะครับนี่ใครที่ได้รับนะครับ วัตถุมงคลแล้วก็น่าจะรู้นะว่า กล่องแบบนี้นะครับผมเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับผมนะนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันสดๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมเลยนะครับนะขออนุญาตใช้กรรไกรหน่อยนะครับ นี่นี่เปิดกันเลยนะครับทุกคนนะ มาดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับนะนี่เปิดกันสดๆเลยนะครับผมนะอบอกไว้ก่อนว่าที่ผมหมดแล้วนะหมดแล้ว เอฟ ซี นะครับทักหลังบ้านมาหมดเรียบร้อยนะครับผมไม่มีแล้วนะครับตอนนี้นะนะนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาเบาๆไม่มีแล้วนะครับนะครับ ผมแจ้งไว้แล้วว่านะก่อนพระออกนะอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าหลังพระออกเนี่ยก็ต้องคุยกันอีกราคาหนึ่งนะครับ จะมาราคาเดิมไม่ได้แล้วนะนี่นะครับ นี่เปิดมาเปิดมาเลยนี่โอ้โหทุกคน นี่นะครับห่อมาอย่างดีเลยอือหือนี่ชัดเจนนะครับทุกคนนะชัดเจนออกมาแบบนี้นะผมก็ได้มาทั้งหมดสองกล่องด้วยกันเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับนี่นะนี่นะผมไม่ได้มาสองกล่องด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นเอ่อนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญที่ระลึกร้อยปียันสี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารนะครับนะครับ เนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับ ชัดเจนนะครับทุกคนนะนี่บอกเลยว่าหลวงปู่เอี่ยมรุ่นนี้ชัดเจนมากๆนะครับผมนะนะครับ การจัดส่งการแพ็คคือเคลียร์ทุกประเด็นทุกปัญหาที่คนที่สั่งจองนะ คนที่สะสมพระนะครับผมนะนะครับนะก็น่ายินดีนะครับสำหรับคนที่ได้บูชาต่อผมไปนะนี่นี่ได้มาแล้วนะครับผมนะก็มีเนื้อเงินเนื้อทองแดงด้วยกันนะนี่อ่าดูสีกันก่อนดูสีกันก่อนดูสีกันก่อนนี่นะครับเนี่ยนะครับ ก็ทองแดงก็เป็นสีแดงนะครับ เนื้อเงินก็เป็นสีน้ำเงินนะสำหรับวันนี้มารีวิวสีน้ำเออสีแดงกันก่อนแล้วกัน <laughs> สีน้ำเงินเอาไว้ก่อนนะยังยังไม่แกะตอนนี้นะครับผมนะนะครับนะนี่อ่ะเดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ นี่ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน อันนี้เป็นกล่องของเนื้อเงินนะครับร้อยปียันสี่นะเนื้อเงินจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับบูชาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับผมนะเดี๋ยวจะส่งให้นะครับส่วนเนื้อทองแดงนะครับนี่เดี๋ยวพามารับชมกันเลยนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ดูกันเลยนะครับนี่นะร้อยปียันสี่นะครับหลวงปู่เอี่ยม นะครับวัดหนังราชวรวิหารนะ ชัดเจนมีใบ รับประกันจากวัด เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับเนื้อทองแดงนะ นะครับนี่มีเลขโค้ด บอกเรียบร้อยนะบัตรประจำองค์พระ เหรียญที่ระลึก ร้อยปียันสี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อทองแดง ลงยาสองสี นะดุลยก หน้ากระไหล่ทองไม่ฉลุปีก จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ นะครับแล้วก็มีเลขประจำเหรียญอยู่นะครับ นะพิธีพุทธาภิเษก วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดหนังนะ นี่นะครับ นี่ก็ กล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะสำหรับเนื้อทองแดงนะครับชัดเจนเดี๋ยวจะส่งให้ทุกบ้านนะครับผมใครที่ สั่งไว้กับผมนะเช่ากับผมไป หายห่วงแน่นอนนะครับได้พระแน่นอนนะครับ ไม่มี มาหลอกลวงนะครับผมนะ นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังของแท้แน่นอนนะครับผมนะก็ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่นะนะครับนะก็แกะมาหมด ทั้งสองกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะ มีทั้งหมด ห้าองค์ด้วยกันนะครับห้าองค์ด้วยกันนะนี่นี่ก็เดี๋ยวจะส่งให้มีเจ้าของหมดทุกบ้านนะครับนะนี่ นี่เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงสวยๆ นะครับนี่นะนี่เอาให้เห็นชัดๆไปเลย นี่นะครับเนื้อทองแดง นะ ก็รับไปแล้ว ขึ้นคอได้เลย นะครับ รับไปแล้วขึ้นคอได้เลย นี่ สวยไหมทุกคน ลงยารายละเอียดเขาคือ ดีมากนะครับงานดี ดีทุกอย่างนะครับนะ ไร้ที่ติ นี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ โอ้ลงยาคุยพื้น นะใครบอกไม่ตรงปกดูคลิปนี้นะครับ นะ พลาดแล้วพลาดเลยไม่มีให้แล้วนะครับ นะครับส่วนราคา ที่ณปัจจุบันนี้ไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะแต่ผมมีแบ่ง เอฟ ซี นะครับเท่านี้นะครับผมก็แบ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มีทั้งหมด ทองแดงสี่ เหรียญด้วยกันนะ นะมาแบบนี้นะมาแบบนี้ปิดแบบนี้แล้วก็ใส่กล่องแบบนี้แพ็คส่งให้นะครับผมนะนะครับโอ้ยลืม ลืมว่ามีใบนะครับ รับประกันนะครับจากวัดนะครับนะบัตรประจำองค์พระนะครับผมเหรียญที่ระลึกร้อยปียันสี่นะครับ ก็ใส่ไปด้วยนะครับเลขโค้ดตรงไม่ต้องห่วงนะ นี่นะครับ สองหนึ่งห้าหนึ่ง สองหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวมาดูนิดนึง นี่นะสองหนึ่งห้าหนึ่งชัดเจนนะครับ นะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวส่งให้นะครับนี่เอาชมความสวยๆกันอีกนิดนึงนะ นี่นะนะครับ ขอไม่แกะแล้วกันนะครับของ เอส ซี นะเอาไป แกะซีนเอานะครับนะ นี่ นะครับ ก็ราคาผมแบ่งปันไปแล้วก่อนที่พระจะปลุกเสกนะครับ นะครับหลังจากนี้ว่ากันอีก ราคานะครับ นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับนี่มา จากวัดเลยนะครับ นี่ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆผมก็รีบรีวิวเลยก่อนที่ นะครับเขาจะรีวิวไปกันหมดนี่นะ ร้อยปียันสี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะ หลวงปู่เอี่ยมนี่ อันนี้ก็สวยสวยทุกเหรียญนะครับ นะสวยทุกเหรียญบอกเลยสวยทุกเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทุกคน สวยทุกเหรียญนะนี่ นี่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวจัดส่ง ให้เลยนะครับนะ เดี๋ยวมีมาอีกอีกสามเหรียญนะครับนะก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับเดี๋ยว เอ่อถ้าได้พระมาอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวมีมาทองแดงมาอีกสามเหรียญนะครับ เอฟ ซี ได้สั่งจองไว้นะครับผมเดี๋ยวผม จะส่งให้ทีหลังนะครับผมนะ นะครับเพราะว่าพระส่งมาเนี่ยไม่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 พร้อมกันนะครับ นะเดี๋ยวส่งให้นะนี่ สวยทุกเหรียญครับสวยทุกเหรียญนะครับนี่อือหือเอาไปขึ้นคอได้เลย นะครับนี่นะโอ้โห นี่นะครับ ก็ทำไมถึงแกะผมก็ขอเช็คของก่อนนะว่า เอฟ ซี ได้ ตรงกันหรือเปล่ากับเลขโค้ดที่ บัตรเนี่ยเขาที่ที่ที่ ที่เขาส่งมาเนี่ยนะมันตรงกันหรือเปล่านะผมจะได้เคลมจะได้อะไรให้ได้นะครับผมแต่ถ้ามาไม่ตรงอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปเลยอย่างเงี้ยเป็นงานนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชื่อผมเนาะในการจองนะครับนะครับก็เลยไม่อยากให้ ส่งกันไปส่งกันมานะครับผมปวดหัวนะครับเอาให้มันชัดเจนไปเลยนะครับนะนะนี่ เนี่ยอือหือ สวยทุกเหรียญ นะครับนี่อืมหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับส่วนเนื้อเงิน ก็แจ้งไปแล้วลูกค้าบอกไม่แกะอ่ะยอมรับยอมรับสภาพได้นะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นก็ยอมรับได้นะครับผมก็ขอไม่แกะแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวจะส่งให้แบบนี้เลยนะครับด้านในไม่เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะโอเคนี่ ชัดเจนนะครับจากช่องเลาะไปทัวร์นะครับนะครับไม่ได้ขี้โม้นะนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะครับรุ่นร้อยปีนะครับยันสี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัด หนังราชวรวิหารนะครับผมนี่ นะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่มีใบชัดเจนนะครับทุกคนนะ นี่ โอ้นี่ ชื่อผมเลยนะนี่นะโอเค อ่าโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ